มาเบิ่งว่าวครับพี่น้องครับโอ้ย สุดยอดเลยครับ เออเดี๋ยวสิมาอยู่แม่ นี่บูคือแน่นอนเถอะว่า อันนี้มันเป็นสูตรนี่สูตรโคราชวะเตี้ย แม่นบ่ผู้บ่าว สูตรโคราชครับ เอาจจุลา ออกงามเลยโอ้เราเห็ดเที่ยงอยู่เด้เรียนได้ขึ้นห้าน ขึ้นห้านยามใดแล้ว รู้เรื่องกัน อืมหมดละโอ้ ว่า ซื้อว่าจังใดเฮาซื้อวางใดเนี่ยว่าวผู้บ่าวไทบ้าน หนาวพอดีเลย ลมแต่ว่ามื้อนี้ลมขึ้นเบาแต่ว่า ลมเบาขึ้นได้บ่เนี่ย มื้อนี้ก็ขึ้นได้มันว่าเดึกๆมากัดนี่แม่นบ่ อืม เดึกๆก็ขึ้นได้ครับว่าวจุฬา ที่มืออืมลมมันต่ำอยู่ นะครับนี่แหละแปลกหมู่คือสูตรนี้ สูตรโคราชนะว่า ปุ่มล่มดีครับพี่น้องครับ